อย่าบอกใครนะ วันนี้เราพาสาวสปามาขโมยขนุน ขนุนเยอะมากเลยเนี่ย เห็นไหม ยุงก็กัดหัวผะหน้าผาก
เฮ้ย
อืม เห็นหรือยังคะ เนี่ยตัวขโมยที่หนึ่งของไซแพเอ้ยกวม
วิเจ้มันเนี่ยมันได้ทั้งสามลูกเลยเนี่ย มันไม่มีใบแล้วเนี่ย
ยังยังยัง ไม่มีใบแต่มันยัง
ใบมันร่วงหมดแล้วอะ นี่นี่ลูกหนึ่ง
แต่เราว่ามันยังอ่อนอยู่อะตัวเอง
นู่นใบมันร่วงหมดแล้ว ใบ
โอ้เยอะมากเลย
ไอ้นั่นมันอะ
อืม
อุ้ยอยู่ข้างบนนู่นนะลูก
อืม
ตายแล้วทำไงเอาไปได้อะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราว่าสามลูกนี้ค่อยมาเอาทีหลัง
เจ๊
เอาลูกใหญ่กับลูกตัวนั้นออกลงไปก่อน แล้วก็ลูกดิบลูกหนึ่ง
นี่เอาลูกนี้ไปด้วยไหม
เออเอาลูกดิบไป ออกไปไปไปซุป มันต้องลูกดิบต้องเอาลูกนู่นนู่นนู่นลูกข้างบนนู่น
ไหนอะ ไหนคะ
มันต้องลูก
อุ้ยนู่นนะลูกแล้วเราทำไงจะปีนขึ้นไปได้นะคะคุณพี่
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ สิทำยังไงดี เพราะเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ จะแบกไปไหวไหมคะ
เล็กมาก แล้วเราจะขึ้นไปโอ้โหมันมีตัวลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยข้างบนนู่นอะ
อืม
ทำไงดีอะ
ขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ หาคนมาปีนขนุนให้พวกเราหน่อย พวกเราไม่ไหวแล้ว
โอ้ยแล้วดูลูกนั้นที่ที่เราตัดลงอะลูกเอฟเลยอะ
ผลงานชิ้นนี้เราจะเอากลับบ้านยังไง ลูกมันใหญ่เกิน
ตายแล้ว